สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนกับน้องเงินนะคะสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางของรัฐบาลไทยรอบที่ผ่านมานะคะ ก็เลขเด่นที่ม่อนให้นะคะ ก็มีเข้า7เนาะ ข้างล่างเป็น87เนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบของวันที่1มิถุนายนนี้นะคะ วันที่1มิถุนายนนี้ก็ จะตรงกับวันอาทิตย์นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์เนาะซึ่งรัฐบาลไทยจะออก วันที่1เนาะ ตรงกับวันอาทิตย์เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับคนไหนนะคะสำหรับคนไหนนะคะ ใจร้อนหรือ อยากจะต้องการปรึกษาเรื่อง ดวงเรื่องพิธีกรรมเรื่องการตั้งศาลเนาะ เรื่องบ้านที่เราอยู่นี้เป็นยังไงเนาะ คือ มีคนติดต่อเข้ามานะคะแต่ช่วงนี้คือ ม่อนอยากจะ ให้ปรึกษากับอาจารย์เชนนะคะเพราะว่าอาจารย์เชนจะชำนาญในเรื่องของพิธีกรรมเนาะเรื่องพิธีกรรมเรื่อง ให้คำปรึกษาเรื่องบ้านเนาะ เรื่อง ศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ ในบ้านเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ปรึกษาอาจารย์เชนได้นะคะเดี๋ยวท้ายคลิปม่อนก็ จะ ลงไว้นะคะรายละเอียดเนาะถ้าใครสนใจนะคะก็เข้าไปดูและ สอบถามอาจารย์เชนได้นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไทยนะคะไทยงวดนี้ เด่นนะคะเด่น มันให้เป็น3กับ9นะคะ3กับ9ก็จะมีเป็น3 4 โอเคค่ะ อันนี้คือเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางของรัฐบาลไทย ถ้าผิดถูกยังไงนะคะ มันก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามา มันก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันที่ 1 มิถุนายนนะคะ สวัสดีค่ะ